ตอน 6 ขวบเสียแขนข้างขวาไป แล้ว 50 ปีที่ผ่านมาครับก็ใช้แขนซ้ายในการดำรงชีวิต
ตอนนี้มีโรคประจำตัวหอบหืดถุงลมป่องพองปอดเหลือข้างเดียว อยากช่วยหลานแบ่งเบาภาระเพราะว่าบ้านก็ต้องอาศัยเขาอยู่ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
นี่คือที่แล้วก็บ้านที่ขึ้นโครงให้ เราต้องสร้างบ้านต่อเอง
เป็นคนพิการแขนไปโดนเครื่องโม่น้ำแข็ง ตอนอายุ6 ขวบ บางทีก็น้อยใจ เพราะว่าเราไม่เหมือนกับคน ปกติเขา ทุกวันนี้วางรอบ หาปูหาปลาวางอวน ทำมา20 ปีแล้วครับ บางวัน วันก็ได้200-300 300-400บางวันก็ไม่ได้ครับ ก็มีเวลาว่างแล้วก็ไป ออกไปหาของป่าตัดลูกจาก ตอนนี้มีโรคประจำตัว หอบหืดถุงลมป่องพอง หมอบอกว่าปอดเหลือข้างเดียว ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้มากเพราะมันเหนื่อย อยากช่วยหลานแบ่งเบาภาระเพราะว่าบ้านก็ต้องอาศัยเขาอยู่ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
เหรอคะสาเหตุของการที่ว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยมัน
ครับ
เพราะว่าก่อนดูดบุหรี่ด้วยครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูดแล้วครับ
เกิดจาก อ๋อ อ๋อมันก็เข้าไปทำลาย
จ้ะ
ข้างในเนาะ แล้วอันนี้ค่าใช้จ่ายพอไหมคะเพราะว่าต้องมีค่าอยู่ค่ายาขึ้นมาอีกเงี้ยค่ะ
บางทีก็ พอบางทีก็ไม่พอครับ
แล้วเวลาไม่พอทำไงครับ หยิบยืมหรือไป ทำยังไงฮะ
หลานก็คอยช่วยพี่ๆน้องๆก็ให้บังครับเดี๋ยวเราทำได้แล้วก็ให้เขาบ้างบางครับ
แล้วความฝันที่ลุงเจือนอยากจะได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากมาขอเงินสักก้อนไปทำบ้านครับ
คือบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เป็นบ้านของคุณลุงเจือนใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านครับเป็นที่ครับที่เรา
อ๋อ
ทำผ่อนให้เขาครับเดือนละ160 บาท ผ่อนเสร็จก็เป็นของเราครับ
อืม
อ๋อ
โอ้ดีจัง
หลวงก็ให้สำหรับคน คนไม่มีบ้านอยู่บ้านอาศัย
นี่ก็เลยจะเอาทุนก้อนนี้ไปสร้างบ้านบนที่นี้
เอาทุนก้อนนี้ไป ทำบ้านในที่นี้ ให้มันเสร็จครับ
ที่ที่พูดถึงเนี่ยเป็นที่ที่ทางภาครัฐเขาจัดให้ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ขึ้นโครงให้ฮะแล้วก็ให้ผ่อนเดือนละ
160 บาทครับ
160 บาทถ้าผ่อนครบ 15 ปี
ครบ 15 ปีครับ
เป็นของเรา
โอ้
โจทย์แรกเนี่ยครับเราให้ลุงเจือน หาปูครับโจทย์นี้ก็คือ2 นาทีนะครับลุงเจือนครับจับปูให้ได้2 ตัวนะครับ
ลุงเจือนครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สู้
สู้ครับ
โอเคครับพร้อมครับ
ครับ
ไปเลยครับ
ลุงเจือนต้องมองครับแล้วก็ลองเขี่ยๆดูมีเลยเหรอครับ
นะครับ
ยังไม่มีฮะ
ยังไม่มีครับ
รูนี้มีไหมเอ่ย
อ๋อนี่มันมีรูนะ
รูนี้มีไหมเอ่ย
อ๋อเนี่ย
ขอเอาไม่ออกครับ
มีไหมฮะ อุ้ยอุ้ย
มี
อุ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับ แต่ขอเกี่ยวนะครับ
ยังครับยังไม่ออกครับ
เวลาตอนนี้เหลือประมาณ
อ๋ออุ้ย
80 วินาทีครับปูออกมาแล้วครับ
อ๋อมันตัวใหญ่อย่างนี้เลยครับ
อุ้ยใช้มือจับเลยครับ
ตัวเบลเล่งเลย
เฮ้ยนึกว่าเป็น
อุ้ยได้แล้ว 1 ตัวครับ เวลาเหลือประมาณ70 วินาทีนะครับ
นึกว่าตัวเล็ก
โอ้
เรานึกว่าตัวเล็ก
ความยากคือต้องมองหาให้เจอครับ
มาเยอะ
อันนี้คือปูอะไรอะคะลุงเจือน
อ้าวนี่มีรูครับแต่ไม่มี
ปูอะไรครับ
ปูดำครับ
ตัวครับ
ปูดำครับ
ปูดำ
ปูดำดุใช่ไหมฮะ
ครับ
ความยากคือเวลาครับ
มองหาย
นี่คือแทนสายตาลุงเจือนนะครับ
มีอีกรูครับไม่มีตัวครับ
มีรูแต่ไม่มีตัวเหรอฮะอ๋อดูรู้เลยใช่ไหมฮะ
แต่ไม่มีรอยตีนนะ
นี่คือพยายามจะเขี่ยไปเรื่อยนะครับเวลาเหลือ40 วินาทีนะครับ
อ้าวนี่มีรูครับแต่
มีรูครับมีรู
มีตัวครับใครขุยดำๆนี่ครับ
มีรูเหรอครับอ๋อมันอยู่ในน้ำนะครับ
ไหนครับ
ตัวใหญ่ครับรอยตีนใหญ่ครับ
โอ้ดูออกได้ไงเนาะ
น้ำมันยังน้อยครับมันเห็นครับ มันใส
อ๋อเราเห็นเลยนะครับ
ใสมันใสเห็นนะ
อ๋อเราเห็นใช่ไหม
ครับ
อ๋อคือกล้องไม่เห็นแต่ตาลุงเจือนเห็นนะ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยเอามือจับงี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
สองตัวแล้วครับ
โอ้โห ปูดำได้ชื่อว่าเป็นปูดุถูกไหมครับ
ครับ
ครับท่านคณะกรรมการครับ
อุ้ย
เราเคยเห็นคนจับโดยใช้ มือสองข้างและใช้เท้าด้วยก็คือน้องชุกกีลุงเจือนฮะเดี๋ยวลองจับให้ดูสักตัวครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ครับ
มีชื่อไหมฮะปู
อุ้ย
พี่หอยถามว่าปูมีชื่อไหมครับ
มีครับ
ชื่อ
นี่ปูดำครับ
จบไหมพี่
จ้า
จบตรงนั้น ไม่เป็นไรจ้ะชื่อปูดำจ้ะ
เขาจะแซวเราว่าแต่ละตัวมีชื่อไหม
มันไม่มีปูเขียวไม่มีปูขาวอันนี้มันเป็นปูดำกำแดงหมดเลย
ครับ
จ้า
ลองมัดครับ ใช้นิ้วเกี่ยวเชือกขึ้นมาครับ ใช้ปากจับไว้ครับ อ๋อ นี่คือกำลังพันอ้อมก้ามนะครับ พันอ้อมก้ามมาครับ แล้วใช้แขนในข้างเขี่ยเบาๆฮะ คือถ้าสำหรับพวกเราใช้แขนเดียวไม่มีทางฮะ แต่นี่คือลุงเจือนใช้ประสบการณ์ครับ
ดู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 
เขาสู้ฮะแรงเขาเยอะด้วยฮะ นี่คือพันอ้อมก้ามครับแล้วก็ กำลังใช้นิ้วโป้ง จะล็อกเชือกไว้ฮะตอนนี้ได้ข้างแล้วครับ จับได้ก้ามแล้วครับ แล้ว
ยังไม่ได้เลย
อีกข้างหนึ่งต้องอ้อมไปครับ ยังสู้นิดๆนะครับ
ยังฟูอยู่
ยังจับได้ไหมฮะ ตอนนี้คือกำลังมัดนะครับ เอาแล้วครับมัด ต้องมัดกี่รอบครับ อ๋อแล้วเดี๋ยวแต่งตรงก้ามนิดนึงฮะ
ไม่ให้กล้ามอ๋อ
ยัง
มัดได้แล้วครับ
คือ สิ่งที่ เข้มแข็งกว่าแขนซ้ายหรือขาทั้งสองข้างของคุณลุงก็คือ ใจของคุณลุงเจือนน่ะ ทำให้เราเห็นนะมนุษย์เนี่ยคือถ้าจะทำอะไรก็สามารถทำได้สำเร็จได้ด้วยใจจริงๆอ่ะ ง้อเห็นเมื่อกี้ที่ลุงเจือนมัดปูอะค่ะคุณลุงจับตรงนี้นิ้วก้อยเกี่ยวนิ้วนางทำงาน คือบางครั้งอ่ะสิ่งที่เรามีเรายังไม่เคยใช้มันอย่างเต็มที่เลยอ่ะ แต่สิ่งที่ลุงเจือนทำให้เราเห็นคือลุงเจือนใช้สิ่งที่มีอย่างเต็มศักยภาพจริงๆขอบคุณลุงเจือนที่มาวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณหลานๆพี่น้องลุงเจือนนะคะที่เป็นญาติมิตรที่น่ารักมากๆที่ดูแลลุงเจือนมาจนถึงทุกวันนี้และลุงเจือนก็ดูแลพวกเขาด้วยขอเป็นกำลังใจให้ทั้งลุงเจือนและก็ทุกๆคนที่รักลุงเจือนนะคะขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ